พ่อเธอหนีหนี้
นี่จะหนีแบบพ่อเธอหรือเปล่านะ
จน
หรือถ้าจะมีราคาก็คงไม่เกินสองใบเทาละมั้ง
อายุปูนนี้หัดซื้อหนังสือธรรมะมาอ่านบ้างนะครับ
น้องดาววีคิดสมาย
เซอร์ไพรส์ หยก หนูกลับมาแล้วค่ะ คิดถึงคุณแม่จังเลยค่ะ
แหมตอนคุณน้าประธานคนเก่าเสียหนูบอกติดธุระมาไม่ได้ แต่พอหนูรู้ว่าแม่จะได้รับมรดกจากคุณน้าก็รีบบินลัดฟ้ากลับมาแบบด่วนๆเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ ของสำคัญแบบนี้ หยกก็ต้องรีบมายินดีกับคุณแม่แบบด่วนๆสิคะ
เบาๆสิลูก ตอนนี้ยังเร็วไปที่จะยินดีกับแม่
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ก็ต้องรอให้ครบร้อยวันก่อนสิลูก ทางทนายความถึงจะมาทำเอกสารโอนมรดกให้แม่
โอ๊ย ไม่เร็วไปหรอกค่ะคุณแม่ เพราะคุณน้าเขาไม่มีทายาทคนอื่น คุณน้าเขามีคุณแม่เป็นพี่สาวแค่คนเดียว ยังไงคนที่ได้รับมรดกก็ต้องเป็นคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
จ้า แม่มีน้องชายดีก็แบบนี้เลยจ้า <laughs> ไป งั้นเราไปคุยที่ห้องกันต่อเถอะลูก
ค่ะ
ฉันไม่ได้มาก่อกวนนะคะ
รปภลากตัวออกไปสินายจะยืนบื้ออยู่ทำไม ยังจะเฉยอีก ลากตัวออกไปสิ
อย่าเอาฉันออกไปเลยนะคะ ฉันไม่ได้มาก่อกวนจริงๆค่ะ
เข้ามากับหนูหรือเปล่าลูก
เปล่าค่ะ ใครก็ไม่รู้
เอะอะเสียงดังขึ้นมาถึงข้างบน มีอะไรกันหรือเปล่า เรียนท่านประเสริฐ หากได้อ่านจดหมายฉบับนี้ เป็นไปได้ว่าพี่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พี่อยากจะขอร้องให้น้องช่วยเหลือออมลูกสาวของพี่หน่อย หวังว่าน้องเสิร์ชจะเห็นแก่คำขอร้องสุดท้ายของพี่นะ จากพี่เปียกบ้านหนองชะอม น้องเสิร์ชเขาเสียไปแล้ว ตอนนี้ฉันรักษาการเป็นประธานบริษัทนี้อยู่ ฉันคงทำตามจดหมายนี้ไม่ได้หรอกนะ
แต่ตอนนี้หนูตกงานอยู่นะคะ ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
อะไรกัน อย่าบอกนะว่าจะมายืมเงินฉัน ฉันไม่ให้หรอกนะ เพราะเมื่อสิบปีก่อน ตาเปียกพ่อของเธอ ก็มายืมเงินท่านประธานเสิร์ชน้องชายของฉัน แล้วก็หายหัวไป รุ่นเธอคงไม่มีเงินใช้หนี้อยู่แล้ว ฉันไม่ให้ยืมหรอก
เปล่านะคะ หนูไม่ได้มาขอยืมเงินค่ะ หนูแค่มาของานทำ
คุณแม่ดูสร้อยเพชรคอลเลกชันนี้สิคะ
โอ้โห
ไม่แพงเลยนะคะ
จริงลูกสวยมากเลย
ไม่กี่ล้านเองค่ะ
อืม
สวยมากเลยค่ะ
เพชรเม็ดงามมากเลย เข้ามา มีอะไร
คือว่า หนูอยากจะขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ
ไม่ได้
แหม ทำงานได้ยังไม่ทันไร ก็มาขอเบิกเงิน นี่จะหนีแบบพ่อเธอหรือเปล่านะ
เปล่านะคะ
ฉันไม่ให้ แล้วฉัน ก็ไม่ได้ให้ค่า คนบ้านนอกอย่างตะเปียกนั่นด้วย <laughs> หรือถ้าจะมีราคาก็คงไม่เกินสองใบเทาละมั้ง <laughs>
เธอรีบไปทำงานเถอะ อย่ามัวแต่ขอเบิกเงินอยู่เลย
ค่ะ
จ้าได้จ้า เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ เย็นนี้เจอกัน อืมได้อยู่แล้ว
คุณวอคะ
แค่นี้ก่อนนะ
เออ คือฉันมีเรื่องอยากจะขอรบกวนหน่อยนะคะ
เรื่องอะไร
ฉัน ฉันอยากจะขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
อะไรกัน สนิทกันแล้วเหรอถึงกล้ามายืมเงินฉัน ฉันไม่ให้ยืมหรอกนะ พ่อเธอหนีหนี้ ฉันกลัวว่าลูกอย่างเธอจะหนีหนี้เหมือนพ่อ <laughs> จน หิวเหรอ
อ่ะ กินด้วยกันสิ
ขอบคุณนะ
อ่ะ เอาไปใช้ก่อนนะออม
ขอบคุณนะมิ้ว เดี๋ยวออมจะรีบหามาคืนให้นะ
เธอเป็นลูกของลุงเปียกเหรอ
ใช่ค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ
เลือกแฟนได้เหมาะสมกันจริงๆ มีลูก อย่าลืมสอนลูกให้ใช้หนี้คนอื่นเขาด้วยนะ <laughs>
ออม เดี๋ยวเอาน้ำไปเสิร์ฟที่ห้องประชุมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นเจ้าของมรดก ทั้งๆที่ฉันเป็นญาติคนเดียวของน้องเสิร์ช
นั่นน่ะสิคะ
ขออนุญาตค่ะ
ถ้าแม่ของฉันไม่ได้รับมรดก แล้วใครเป็นผู้รับมรดกคะ
คนที่ได้รับมรดก ของท่านประธานเสิร์ชก็คือ ลุงเปียกครับ
ไม่จริง ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ออม เมื่อสิบปีที่แล้ว ลุงเปียกเอาเงินมาให้ลุงเสิร์ชเพื่อประคองบริษัท
นี่ตะเปียกไม่ได้มายืมเงินเหรอเนี่ย
ลุงเสิร์ชเลยทำเอกสารจำนองมรดกทั้งหมดให้ลุงเปียกเป็นเจ้าของครับ
แต่ตอนนี้พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
งั้นเอกสารนี้ก็ถือว่าโมฆะสิ ฉันจะต้องได้รับมรดกของน้องชายฉัน
ใช่ค่ะ คุณแม่พูดถูก
อย่าโลภสิครับ อายุปูนนี้หัดซื้อหนังสือธรรมะมาอ่านบ้างนะครับ หากลุงเปียกเสียชีวิต ทายาทจะได้สิทธิ์รับมรดกนี้แทน นั่นก็คือ คุณออมครับ
ดีใจด้วยนะออม
ขอบคุณนะมิ้ว
ไม่จริง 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 ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
คุณแม่ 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 คุณแม่อย่าเป็นอะไรนะคะ คุณแม่
เอ่อ ผมฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณออม
ยินดีด้วยนะครับคุณออม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่ วันนี้หนูมาสัมภาษณ์ตำแหน่งเลขาค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูเตรียมเอกสารมาครบหมดแล้ว ค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ
แก ยัยนั่นมันต้องมาสมัครตำแหน่งเลขาเหมือนเราแน่ๆเลย
จริงด้วย แบบนี้เราก็มีคู่แข่งเพิ่มนะสิ
ฉันไม่ยอมหรอก แทนที่จะแข่งกับแกแค่สองคน แต่ต้องมาแข่งกับใครก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยนะ
แล้วเราจะไปทำอะไรได้ล่ะ หรือว่าแกมีแผน เฮ้ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเรา แกทำอะไรอ่ะแกลวนลามฉันเหรอโรคจิตไป ไปฉันนะ
ไม่ใช่นะคุณก็เสื้อคุณมัน
เสื้อฉันมันทำไม อ๋อแกเห็นเสื้อฉันมันบางแกก็เลยคิดจะทำอะไรไม่ดีกับฉันใช่ไหมหืมไอ้บ้ากามฉันจะโทรแจ้งตำรวจว่าแกลวนลามฉัน
ลวนลามอะไรคุณคุณเสื้อขาดผมกำลังจะช่วยคุณนะ
เสื้อขาดเหรอ เฮ้ยเสื้อขาดจริงๆด้วย ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ จะทำยังไงดีจะไปสัมภาษณ์งานแล้วด้วย โอ้ยฉันไม่ได้งานแน่เลย
อ่ะ คุณเอาสูทผมไปคุ้มก่อนเถอะ ไว้เสร็จธุระแล้วค่อยเอามาคืน
เออจะดีเหรอคะ
เอาไปเถอะหน้างานนี้คงสำคัญของคุณมากและผมก็ไม่ได้รีบใช้สูทนี่หรอก
ขอบคุณนะคะ ไว้เสร็จธุระแล้วฉันจะรีบเอามาคืนค่ะ เออแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อกี้ฉันว่าคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณรีบไปเถอะ
นี่ฝ่าแกว่ายายนั่นมันจะกล้ามาสัมภาษณ์อีกไหม
โอ๊ยเสื้อขาดขนาดนั้นใครมันจะไปกล้าล่ะแก แต่ถ้ากล้านะ ยีนั่นน่ะต้องหน้าหนากว่าปกติแล้วแหละ
อืมก็จริงของแก มาได้ไงอ่ะ
ฉันไม่รู้ แกทำอะไรสักอย่างสิ
ก็ได้ โอ๊ย โอ๊ย ว้ายตายแล้วพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าแก
นั่นสิ ลมแรงขนาดนี้พื้นบริษัทแตกแล้วมั้ง
นี่พวกคุณจงใจจะแกล้งฉันเหรอ
เปล่าสักหน่อยแต่ฉันว่าเธอดวงตกนะช่วงเนี้ยทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมด
แบบเนี้ยอย่ามานั่งใกล้พวกฉันดีกว่าเดี๋ยวความซวยมันจะกระเด็นมาติดพวกฉัน
อ่ะ ค่อยๆนั่งนะจ๊ะเพราะถ้ากางเกงขาดเหมือนเสื้อขึ้นมาคราวเนี้ยคงดูไม่จืดแน่
คุณรู้ได้ไงว่าเสื้อฉันขาด
เออคือ
หรือว่าที่เสื้อฉันขาดเป็นเพราะฝีมือของพวกคุณ ต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่สักหน่อยอย่ามากล่าวหาพวกฉันแบบนี้นะ
ใช่ไม่มีหลักฐานซะหน่อยว่าพวกฉันเป็นคนทำมาพูดจาใส่ร้ายกันแบบนี้พวกฉันฟ้องกลับได้นะ
มาสมัครงานทั้งทีแต่กลับไม่ตรวจดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้า ฉันเลยอยากจะขำ
ว่าแต่ เธอก็ใจกล้าเหมือนกันนะสภาพแบบเนี้ยยังจะกล้าเดินเข้ามาสัมภาษณ์งานอีก
ไหนดูสิว่าจะเก่งสักแค่ไหน
เฮ้ย นี่คุณ
อุ๊ย มาสมัครเป็นเลขาท่านประธานเหรอเนี่ยมันน่าจริงๆเลยนะ แต่ตำแหน่งเนี้ยคุณสมบัติมันต้องเพียบพร้อมถึงจะเป็นได้ ซึ่งเธอ ไม่มี
ถ้ารู้อยู่แล้วว่าสัมภาษณ์ไปก็แพ้แบบนี้เป็นฉันฉันกลับไปนอนร้องไห้อยู่บ้านละ
อืมจริงแก
ฉันว่าคนที่ตัดสินได้ดีที่สุดว่าฉันมีคุณสมบัติหรือไม่ คือท่านประธานนะคะ และท่านก็มีวิสัยทัศน์มากกว่าพวกคุณแน่ๆถึงเลือกคนธรรมดาแบบฉันให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้
นี่แกหาว่าฉันแสเหรอ
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะฉันแค่ต้องการจะสื่อว่าที่ฉันมายืนตรงนี้ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีความน่าสนใจมากพอแล้วก็น่าจะพอๆกับพวกคุณสองคนนั่นแหละไม่งั้นเราจะมาสัมภาษณ์พร้อมกันได้ยังไง
ไม่จริงคนอย่างแกจะเอาอะไรมาน่าสนใจเท่าพวกฉัน ทั้งเซอร์ทั้งจน เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆของแกมันไม่เหมือนพวกฉันสักนิด
ถึงเสื้อขาดขาดที่ฉันใส่มันจะไม่เหมือนของพวกคุณแต่ฉันก็มั่นใจว่าตัวเองเก่งพอจะทำงานตำแหน่งเลขาได้ ฉันมั่นใจว่าความสามารถของฉันก็ไม่แพ้พวกคุณเหมือนกัน
ปากดีขนาดนี้ขอสั่งสอนสักทีเถอะฟ้าจัดการสิ
ได้ จะทำอะไรอ่ะเฮ้ยไปนะอยู่เฉยๆเอาเลยแก
ได้เลยเพื่อน
อยู่เฉยๆ
เออ ขอโทษนะคะ ตอนนี้บอสรออยู่ที่ห้องสัมภาษณ์ทุกคนขึ้นไปได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เชิญ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ดิฉันดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาสัมภาษณ์ตำแหน่งเลขาในวันนี้ ดิฉันเคยเป็นเลขามาก่อน รับรองได้ว่าท่านประธานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ดิฉันเนื้อทองนะคะ เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวทำงานถี่ถ้วน ไม่เหมือนกับบางคนที่ซุ่มซ่ามเป็นประจำ เพราะฉะนั้นท่านประธานมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าดิฉันทำงานตำแหน่งนี้ได้ดีเยี่ยมแน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสร้อยฟ้า เป็นคนตั้งใจทำงานค่ะ ถึงจะเป็นงานที่ไม่ถนัด แต่ดิฉันก็พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ
แหม กำลังจะบอกเป็นในๆว่าตัวเองไม่เก่งเท่าพวกฉันนะสิ
ท่านประธานคะ ถ้าท่านประธานเลือกไม่ได้ ก็รับดิฉันกับเนื้อทอง เป็นเลขาคู่กันไปเลยสิคะ รับรองว่าความสามารถของเราสองคน จะทำให้ชีวิตของท่านประธานง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยค่ะ
งั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่อยากจะคุยนะคะ แต่พวกเราสองคนเนี่ยเก่งกันมากๆเลย อาจจะเก่งกว่าคู่แข่งคนหนึ่งด้วยซ้ำ
พวกคุณอาจจะมีความสามารถ แต่ถ้าขาดคุณธรรม กลั่นแกล้ง อิจฉาคนอื่นแบบนี้ ผมคงไม่รับพวกคุณไว้หรอก
นี่คุณ คนที่ให้ฉันยืมสูตรเมื่อเช้านี่
ใช่ครับ และผม ก็เป็นประธานบริษัทนี้ด้วย
ฮะ สูตรเหรอ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่เช้าล่ะ
ถ้าบอกผมก็คงไม่รู้นะสิ ว่าที่สองคนนี้ รวมหัวกันไปกรีดเสื้อของคุณ เพราะพวกเขาไม่อยากมีคู่แข่ง ใช่ไหมครับ
นี่พวกคุณทำจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ท่านประธานคะ พวกหนูไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมเห็นกับตา พวกคุณจะมากล้าโกหกอีกเหรอ
เออคือ แต่ท่านประธานคะ พวกเรามีความสามารถจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ทำไมท่านประธานไม่รับคนเก่งๆอย่างพวกเราไปทำงานล่ะคะ
บริษัทผมต้องการคนเก่งก็จริง แต่ต้องเป็นคนดีด้วย
แต่ท่านประธานคะ
คุณสร้อยฟ้าครับ เตรียมตัวเซ็นสัญญาแล้วเริ่มงานได้เลยครับ
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
ส่วนพวกคุณที่เหลือ ออกไปจากบริษัทผมซะ
แต่ท่านประธานคะ
ไปสิ
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้งานเลยแกเห็นไหมล่ะ
เพราะแกนั่นแหละ
เฮ้ยเอาแบบหรือเปล่าแกนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน